เวลาเข้าอินเตอร์ทำไมต้องเลือกเผื่อหลายคณะด้วยอะคะ
คือต้องเข้าใจก่อนนะคะว่าสมัยนี้เนาะมันมีแต่คนอยากเข้าอินเตอร์กันทั้งนั้นเลย แล้ว demand การสอบเข้ามันก็คือสูงขึ้นถ้าเกิดเทียบกับสมัยก่อน สมัยนี้คือคะแนนเฟ้อมากแล้วเด็กๆ คือเตรียมคะแนนกันมาเป็นปีฮะฉะนั้นเนี่ยคะแนนเด็กๆก็จะเยอะ เราก็ต้องเข้าใจว่าเราคิดว่าเราคะแนนสูงแล้วใช่ไหมจะมีคนที่คือคะแนนเยอะกว่าเราแน่นอน ดังนั้นเนี่ยเราจะต้องเลือกเผื่อหลายคณะค่ะ คนเรานะทำอะไรนะคะ ต้องมี plan A plan B plan C plan D ค่ะ เราจะมุ่งแค่คณะเดียวไม่ได้นี่ครูจะบอกเด็กๆเสมอว่าหนูต้องเผื่อนะลูก หนูจะไม่สามารถมุ่งไปแค่คณะเดียวได้ เพราะว่าเราคิดว่าเราเก่งแล้ว เราดีแล้วเราเตรียมสัมภาษณ์มาดีแล้วคะแนนเราสูงแล้ว แต่แน่นอนว่าเหนือฟ้าก็ยังมีฟ้าค่ะ ฉะนั้นครูจะแนะนำเด็กๆทุกปีเสมอว่าอย่าเอาอนาคตตัวเองไปเสี่ยงกับแค่คณะเดียว เพราะรู้ไหมคะว่าเราไม่รู้เลยว่าจะเกิดอะไรขึ้นในห้องสอบ เช่น เข้าไปแล้วอาจจะแบบตกใจสติแตกสติหลุดอย่างเนี้ยตอบคำถามไม่ได้หรือว่าช็อกไปเลยก็มีบางคนเข้าไปแล้วแบบ lost the word ไปเลยทั้งๆที่เตรียม interview มาอย่างดีแล้ว ถ้าเราสมัครหลายคณะเนี่ยแน่นอนว่าเราจะเป็นการกระจายความเสี่ยงของอนาคตของเราค่ะ ฉะนั้นครูจะแนะนำเด็กเสมอว่าให้เด็กทุกคนนะคะ เลือกเผื่อคณะอื่นไว้ด้วยค่ะ อย่ามุ่งไปแค่คณะเดียว เพราะมันจะเสี่ยงต่อ your future มากๆค่ะ